สวัสดี FC นะครับ <coughs> ก่อนจะเปลี่ยนยางนะครับ มันจะมี ตัวนี้มาให้นะครับเห็นไหม จะมีแหวนรองมาให้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการแกะกล่องแกะถุงยางใหม่มาแล้วก็ สวมแหวนตัวนี้เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหม สวมให้อยู่ในลักษณะนี้นะถ้าเราใส่กลับด้าน มันจะหงายขึ้นแบบนี้เห็นไหม แบบนี้คือใส่ผิดนะครับ บางคันผมแกะออกมาแล้วใส่ผิดก็มีแบบนี้นะ ก็ต้อง ทำการใส่อีกด้านหนึ่งให้เป็นแบบนี้ให้ทรงแบบเจดีย์แหลมๆขึ้นไปข้างบน จากนั้นก็ใช้ น็อตเบอร์12นะครับ หัวเบอร์12อ่ะ หมุนเข้าไปเลยหมุนให้ตึงมือนะครับ ใช้ประแจในการขันด้วย แบบนี้เห็นไหม มันจะเป็นน็อตหัวเบอร์12พอดีเลย พยายามหมุนเข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็ ประแจขันให้ตึง เราก็ใช้ประแจเบอร์12ตัวแหวนนะหมุนเลยควงเลยนะครับ ควงไปเรื่อยๆ ประมาณตึงๆมือนะครับอย่าไปเอาแรงกันไปนะครับถ้าเราขัดแรงเดี๋ยวบริเวณจุ๊บแถวนี้มันจะขาดนะครับ ก็เอาตึงๆนิดนึง ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ ระวังนะถ้าเราขัดแรงเกินไปตรงนี้มันจะขาดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ